ก่อนนี้พี่เป็นตื่นขึ้นมาบ้านมันจะหมุนเวียนหัว
อืม
เวลาเดินไปน่ะหัวมันจะทิ่มแล้วก็เหมือนคนจะวูบสงสัยร่างกายเราไม่เหมือนเดิมสงสัยมันจะเป็นไขมันในเลือดสูงพี่พี่คิดว่านะ
อืม ครับ
พี่ก็เลยไปตรวจใช่จริงๆ
แล้วพอหลังจากเจอว่าไขมันสูงอะครับ
ใช่
คุณพี่รักษาตัวยังไงบ้างครับ
พอดีคุณหมอท่านจัดอ่ายามาให้พี่ทานเวลาทานยาเข้าไปเนี่ยเหมือนคนจะเป็นไอ้อะไรมันแขนขาไม่มีเรี่ยวมีแรงพี่ก็เลยไม่ทานพอดีมีแอดมาแนะนำพี่บอกว่าให้พี่เอาอย่างนี้อย่างนี้พี่ก็เลยว่าพี่อยากขอดูก่อนถ้ามันดีแต่พี่จะทานไปเรื่อยๆพอทานเม็ดแรกอย่างนี้เลยค่ะอย่างนี้เลย
อืม ยังไงนะครับมองไม่เห็นมือเลย
หายเวียน
ยังไงนะครับ
อย่างนี้ค่ะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
<laughs> หมายถึงพอทานเบต้าออยล์แค่เม็ดแรกที่ทานไป
ค่ะ
ไหล่ตรงเนี้ยที่คุณพี่เป็นเบาขึ้นเลยใช่ไหมครับ
ตึงมาก ค่ะสองข้างนะหมองมันโล่งๆดีแล้วนะหายแล้วนะ
อืม มีคนที่มีปัญหาเหมือนพี่เกดเลย ไขมันสูง และกำลังลังเลที่จะซื้อเบต้าออยล์แพงไปหรือเปล่า หรือกำลังลังเลที่จะตัดสินใจ พี่เกดอยากจะบอกเขาว่าอะไรครับ
โอ้ยไม่ต้องลังเลค่ะเพราะว่าเราไปหาหมอแพงกว่านั้นเรายังไปเลยอันนี้แค่หกร้อยกว่าบาทลองดูค่ะลองดูถ้าไม่ทานไม่รู้นะคะถ้าไม่ลองก็จะไม่รู้หันมาทานตัวนี้ดูค่ะ
อืม